คุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่กรอก โดยเฉพาะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับตนเอง เช่น วันเดือนปีเกิด ภูมิลำเนา ชื่อบิดามารดา ที่อยู่ของผู้ใกล้ชิดเมื่อต้องอ้างอิง หมายเลขโทรศัพท์ กรุ๊ปเลือด โรคประจำตัว เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนาที่นับถือ และข้อมูลอื่นๆตามความจำเป็น สอง มีความสามารถทางภาษา มีความสามารถทางภาษาคือ สามารถอ่านข้อความและตีความหมายของแบบฟอร์มได้ถูกต้อง ว่าต้องการให้กรอกข้อมูลใดลงไป นอกจากนั้น เวลากรอกข้อมูลต้องมีความสามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน กระทัดรัด และได้ความหมายตรงตามที่ผู้จัดทำแบบฟอร์มต้องการ สาม การกรอกข้อมูลทุกประเภท ผู้กรอกควรให้ข้อมูลที่เป็นความจริงเสมอ ไม่ควรกรอกข้อมูลที่เป็นเท็จ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียทั้งประโยชน์ของตนเองและประโยชน์ของผู้อื่น สี่ ผู้กรอกแบบฟอร์มควรมีความรับผิดชอบต่อข้อมูลที่กรอกลงไป ต้องปฏิบัติตามข้อมูลที่กรอก เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย หรือเมื่อได้รับแบบฟอร์ม ควรกรอกข้อมูลและส่งคืนไปยังผู้สอบถามทันที ห้า ก่อนกรอกแบบฟอร์มต้องอ่านให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เมื่อกรอกแล้วต้องอ่านทบทวนเพื่อตรวจความถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ของข้อมูลที่กรอก